พี่น้องและป้องปายสบายดีพี่น้อง ตอนนี้จักโมงแล้ววะ บ่ายโมง 58 อ้าว ฮอยรถใหญ่ไผวะ กะโพดกะโพ กะโพดกะโพว่าฝน กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ออกไป โอ้ย สุดยอด เจ๊ ขาตั้งกล้องโอเคไหมคะ <coughs> โอ้ย สะออนน้ำเด้ สะออนน้ำเด้ ออนซอนน้ำ ท่านผู้ชม ออนซอนคือข่อยบ่ โอ้ย เลิศแล้วดีเนาะ คันแบบนี้นางกะสิเมือแบบสบายแน่
เออ มัน
เออ เจ้ พี่น้อง เจนาตาลี ฝากไปกดติดตาม ไปเบิ่งช่องนางให้นางแน่ เจนาตาลี พิมพ์เข้าไปก็เห็น นางมาซอย มื้อวานนี่นางก็มา เอา บัดทางนั้นมันคือบ่ลงสนามนะ มันคือลงมาแต่ในนี่นี่ ป๊าว ฮะ คักอีหลีเนาะ ไปค่ะ
น้ำห้วยมา
ปานน้ำห้วย อ้าว คือบ่เป่งเอาน้ำนี่บ่ สัว คือบ่เอาน้ำลงหนอง อ้าว เขาห้องบ่เป่งเอาฮอดน้ำเจ๊เอ้ย อ้าว ย่านฮอดน้ำบัดนี้ เขาย่านน้ำ อ้าว เลิศค่ะ สุดยอดมาก เจ๊ น้ำท่วมแล้ว <coughs> อุ้ย ตกแป๊บเดียวเนาะนี่เนาะ ยามนี่แล้ว หือ อ้าว
โอ้ยไม่ได้แล้วก็เดือน
เจ้
จะมา
มึงดูผู้ เด้นี่มันมาแล้วมันก็ไล่เข้าหน้านี่
แสดงว่า คลองลงเบิด
อืม
น้ำมันสบายกว่าแล้วเขามาที่นี่อยู่ว่าสบาย
อืม โอ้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  ฮะ
ยังไง
เฮ็ดหยัง อย่าคือเฮ็ดปวกแท้ ข่อยหอมได้
เอามาแล้ว
ป๊าดตัวบรรยากาศท่านผู้ชม
จุดนี้
เอ้าแปดยังมาอยู่ในนี่ กดไลค์กดแชร์กดแชร์ พี่น้องป้องปาย
ข้างล่างก็น้อง รถของเรา มีตาได้เลย
แม่นสมควรปาไว้พี่เด้อเกิบเด้อ มันบ่ได้เป็นตาได้คันเฮาสิเอาไปนำน่ะ
ตัวระบบตา
ป๊าดตัวอลังการมากเลยน้ำดูสิ ทุกคนดู จะได้เปล่งน้ำนี่พี่น้องเอ๋ย บ่แม่นว่าปีนี้ฝนดีเด้มันบ่แม่น มันเลยยามมันแล้ว ก็มันถูกช่วงอัน พายุเข้าอยู่แล้วนะช่วงนี้นะ เจ๊ บ่หลายก็แล้วให้ซะเนาะจักเท่าใดวะ 4-5 ไร่นะให้เหลือซะจัก2-3 ไร่นี่ก็ดำเองดอก
เขาถึงกระดำดำทำเป็นเมื่อ
เออบ่หลายก็เบิดกล้านี่
ทำเป็นเมื่อจุด
ตรง อ๊ะ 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 โอ๊ย ก็จะแม่นซาดเด้ ป๊าดแต่จนได้ปล่อยน้ำหนี พี่น้องเอ้ย แม่น ปล่อยน้ำหนี
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ
เอาตั้งไว้ให้ข่อยนี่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 
ตามเขา
ตั้งไว้ให้แล้ว อลังการมากเลยเธอ น้ำหลายโพดโพพี่น้อง ยังจักไฮ่ ยัง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เหลือ 8 ไฮ่พี่น้อง โอ้ย โอเค โอเค ส่ำนี้อะ ถือว่าโอเคอยู่ ปังมาก เลิศเวอร์ บ่คิดว่าสิมีน้ำหลายขนาดนี้ได้นี่นะ <coughs> กล้าใหญ่เบิดละ เหลือแต่กล้าน้อยบ่ ดำกล้าน้อยเด้อบาดนี้ สิได้จักไฮ่เด้กล้าเฮานี่เนาะ ไฮ่ลุ่มยังบ่ทันขาด ความเยือกเย็นกลืนใจขุ่นมัว บ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง บรรยากาศดีสุดๆ เลยทุกคน เร่งมืออยากให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่แล้วจักเทื่อ แถมกล้าก็บ่พอ แฮงกะเข้า แฮงกะเข้ากันคักบาดนี้ ถ้าเบิ่งปีนี้พี่น้อง <coughs> ถ้าเบิ่งปีนี้สิเป็นแนวใดข้าว มันสิโอเคอยู่บ่ แถมคันนาขึ้น กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ มันถืกช่วงพายุเข้าเด้ น้ำมันก็เลยหลายปกติ เดิมทีนะเฮาแล้วไปแต่โดนแล้ว แล้วไปตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนา ปลายเดือนมิถุนาก็แล้วแล้ว อันนี้สิขอนเดือนกรกฎาแล้วยังบ่ฮอดไสอยู่ น้ำหากะมา ฝนหากะมา